สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานหุ่น RA Simulator นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการเปิด iPad นะครับ ที่ปุ่ม power บริเวณข้างบนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เปิด power ที่หุ่นนะครับ จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะมีไฟสัญญาณขึ้นสีเขียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้รอสักครู่แล้วก็เข้าไปสู่เมนู บี แอล เอส Learner นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่เมนู Practice นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวตัวเครื่องจะหาหุ่นนะครับ หุ่นตัวนี้ชื่อ Rescue Ant สี่ นะครับ ก็จะตรงกับหมายเลขเครื่อง ซึ่งจะติดบาร์โค้ดไว้ตรงนี้นะครับ ที่หน้าท้องนะครับ ก็กดนะครับ เลือกหุ่นนะครับ จากนั้นเลือก Continue นะครับ ตัวหุ่นนะครับเอ้ยตัว SimPad นะครับ จะทำการเชื่อมต่อกับหุ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานนะครับ ก็ให้เลือกที่เมนู Single Rescue หรือ Two Rescue นะครับ ถ้าเป็นการสอบนะครับ ให้เลือกเป็น ซี พี อาร์ สามสิบต่อสอง นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็หุ่นสามารถใช้งานได้แล้วฮะ ตรงนี้เป็นความลึกนะครับ ว่ามีการปั๊มลงมาลึกถึงช่องสีเขียวหรือเปล่านะครับ ส่วนช่องสีเขียวตรงกลางที่เป็นเกณฑ์ตรงนี้ก็คือ rate ความเร็วนะครับ ถ้าอยู่ใน rate ที่ดีจะอยู่ในช่องที่สีเขียวนะครับ ส่วนช่องทางขวาสุดนะครับ จะเป็นการ ventilate นะครับ ถ้าเกิดมีการใส่ Ambu bag นะครับ แล้วก็แอร์เข้ามาในปริมาณที่ถูกต้องไม่ leak นะครับ ก็อยู่ใน curve ช่องข้างบนข้างล่างนี้นะครับ ปัญหาถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นการตัว SimPad ไม่สามารถเชื่อมต่อกับหุ่นนะครับ ให้กลับไปสู่เมนูหลักนะครับ Quit ออกไปสู่เมนูหลักเลยนะครับ แล้วก็ให้เข้าไปสู่เมนู System and Setting นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการค้นหา Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือกเป็น RA Simulate RA Rescue Ant สี่ นะครับ จากนั้นให้ทำการเชื่อมต่อนะครับ หากการเชื่อมต่อยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้เปิดตัว SimPad และ Restart เครื่องใหม่อีกครั้งนะครับ เปิดปิดใหม่อีกอีกรอบนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัว RA Simulator นะครับ ให้ทำการเปิดแผ่นล็อกผิวหนังออกนะครับ จะมีสกรูออกนะครับ หลังจากเราปลดแผ่นผิวล็อกผิวหนังทั้งสองฝั่งออกแล้วนะครับ แล้วก็เอาผิวหนังหุ่นขึ้นนะครับ จะมีบล็อกแบตเตอรี่ทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ ให้ทำการเอาหนังยางนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านในเนี่ยครับออกนะครับ เพื่อเป็นการดึงตัวชุดแบตเตอรี่ออกมาเปลี่ยนนะครับ ก็ทำการดึงแบบง่ายๆเลยฮะ สามารถยกขึ้นออกมาได้เลยครับ แบตเตอรี่นี้ใช้เป็นขนาดไซส์ D นะครับจำนวน แปด ก้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแกะออกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนแบบปกติได้เลยครับ หลังการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บกลับที่เดิมได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการใช้งานหุ่น RA Simulator นะครับ ขอบคุณครับ